ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งหัวข้อเนาะจ้ะสิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จไหม สิ่งที่กัลยาณมิตรทุกท่านหวังไว้สิสำเร็จบ่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ ต้องสับหลายดอกจ้าเพราะสับแล้ว สิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จไหมกัลยาณมิตรทุกท่าน อืมเรื่องการงานเนาะจ้ะเนาะเออกำลังเอ่อ มองหางานอยู่หรือเอ่อกำลังอยากร่วมลงทุนกันเนาะจ้ะเนาะเออต้องบอกจั่งซั้น ร่วมหุ้นลงทุน สิประสบผลสำเร็จเด้อจ้าเด้อต้องใช้เงินเออสิได้ใช้เงินอยู่จ้าต้องบอกไปจั่งซั้นเลยเออ ในการลงทุนครั้งนี้สิได้ใช้เงินเป็นก้อนอยู่จ้าต้องบอกจั่งซั้นเออ แล้วก็เอ่อ เจ้าก็มีความอุดมสมบูรณ์นำเออบ่มีหยังน่าเป็นห่วงในเรื่องการเงินการกินนำเนาะจ้าเนาะเออในขณะนี้เวลานี้ก็เลยเออ อยากร่วมอยากร่วมหุ้นลงทุนก็สิได้ร่วมหุ้นลงทุนกันเออสิได้ใช้เงินนำแล้วก็ได้กินเป็นคนมี เป็นคนเอ่อมีจิตใจที่เมตตากินทานอยู่เป็นประจำเนาะจ้าเนาะบุคคลคนนี้ก็เลยเออ แล้วก็เอ่อ เป็นคนที่เอ่อ <coughs> หุนหันพลันแล่นนำเออต้องบอกจั่งซั้นเลยเป็นคนที่ใจร้อนนำเนาะจ้าเนาะบุคคลคนนี้ก็ เออเป็นพลังงานลบเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าบ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็อย่าแต่ว่าครอบครัวของเจ้าสิมีความอุดมสมบูรณ์จ้าอยู่เย็นเป็นสุข